กราบนมัสการพระคุณเจ้าดรพระมหาภูมิปัญญาพรหมปัญโยเจ้าวาด Wat Sai Ngam วงเล็บไพรงามมหนองผู้ดีที่เคารพอย่างสูง สวัสดีท่านผู้มีเกียรติ ทุกท่านที่เคารพ ขอต้อนรับทุกท่านสู่พิธี ประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล ก่อนที่จะประกอบพิธีฌาปนกิจสลายร่าง คุณเลิศชายทองสุข บุตรชายของคุณพ่อสมหมาย และคุณแม่สมบัติทองสุข ภรรยาลูกหลาน ครอบครัวทองสุข พร้อมญาติมิตร ทางคณะเจ้าภาพ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเดินทางมาร่วม พิธีบำเพ็ญกุศล มามาตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมเป็นต้นมา และวันนี้เป็นวันประกอบพิธีฌาปนกิจ สลายร่าง ท่านผู้ช่วยเลิศชายทองสุข เพื่อส่งดวงวิญญาณของท่านไปสู่สัมปรายภพ ซึ่งได้ลำดับพิธีการดังต่อไปนี้นะครับ ลำดับแรก เป็นพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทาน ไหว้พระรับศีล สวดมาติกาบังสุกุล ต่อด้วยทอดผ้าบังสุกุลเปิด ซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านผู้มีเกียรตินะครับเดินทางมา ซึ่งสักครู่จะอ่านรายนามให้ท่านได้ทราบ ต่อด้วยทอดผ้าบังสกุลที่อาสน์ และลำดับต่อไปเป็นการมอบทุน เพื่อสาธารณกุศลเพื่ออุทิศให้ผู้วายชน กับหน่วยงานวัดและโรงเรียน ลำดับต่อไปเป็นการอ่านประวัติผู้วายชน ต่อด้วยสงบนิ่งไว้อาลัยอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้วายชน ลำดับต่อไปเป็นประธานทอดผ้า บังสกุล ซึ่งวันนี้ ได้รับเกียรติจาก ปลัดอำเภอชุมพลบุรี รักษาราชการแทนนายอำเภอชุมพลบุรีให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธาน ทอดผ้าบังสกุล หลังจากนั้น เป็นพิธีวางดอกไม้จันทร์ และเคารพศพครั้งสุดท้าย ด้วยการ ครับ ขณะนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญดร.นพดลบุญจันทร์นะครับได้เป็นประธานจุดธูปเทียน บูชาพระรัตนตรัย จุดธูปเทียน เทียนสองธรรม เรียนเชิญครับ เรียนเชิญแขกผู้เกียรติทุกท่านพนมมือขึ้นครับ ในโอกาสนี้ขอเชิญมัคคนายกได้เป็นผู้นำประกอบพิธีทางสงฆ์เรียนเชิญครับ
ครูเตง ประชาสัมพันธ์ห้ามสูบบุหรี่ในวัดไว้เด้อเพราะว่า ดารมันจะขึ้นมันเนี่ย เกมันเด้งเกมันแต่อยุธยาเกมันเด้ง
ครับ ต่อไปจะเข้าสู่พิธี